เสียงน้ำไหลเอื่อยๆ กระทบฝั่งดังแว่วมาในความมืด ฉันจำได้ว่า คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ ไม่มีแม้แต่แสงดาวสักดวง ลมพัดเย็นยะเยือกจนขนลุก ฉันกับป้าอยู่กันสองคนในกระท่อมริมน้ำ ป้าชอบเล่าเรื่องผีให้ฟังก่อนนอนเสมอ แต่คืนนั้น คืนนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า หนูเอ๋ย อย่าไปใกล้น้ำนักนะช่วงนี้ ป้าเตือนเสียงเคร่งขรึม มีคนเห็นอะไรแปลกๆ ลอยมากับน้ำหลายวันแล้ว ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก คิดว่าเป็นแค่เศษไม้หรือขยะที่น้ำพัดมาตามปกติ จนกระทั่ง คืนนั้น ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมากระทบท่าน้ำเบาๆ ทีแรกคิดว่าเป็นสัตว์ แต่พอลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง ก็เห็นเงาดำตะคุ่มกุ้มลอยอยู่กลางแม่น้ำ มันคือหีบ หีบไม้เก่า คร่ำคร่า ผูกติดกับโซ่สนิมเขรอะลอยคว้างอยู่ตรงนั้น ราวกับมีใครวางมันไว้ ฉันรีบปลุกป้า ป้าลุกขึ้นมามองด้วยสายตาตื่นตระหนก นั่นมัน ป้าพึมพำเสียงสั่นเครือ หีบผีสิง อย่าเข้าไปใกล้มันนะ ป้าเล่าว่า หีบผีสิงเป็นหีบที่ถูกสาปแช่ง ใครที่เปิดมันออกจะต้องพบเจอกับความโชคร้าย ถึงชีวิต แต่ความอยากรู้อยากเห็นมันมีมากกว่าความกลัว ในที่สุด ฉันก็ตัดสินใจลงไปดูหีบใบนั้น ฉันค่อยๆ เดินลงไปที่ท่าน้ำ ไม้กระดานส่งเสียงดังเอียดอาดน่าขนลุก ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ หีบก็ยิ่งดูใหญ่โตและน่ากลัว ฉันตัดสินใจดึงหีบขึ้นมาบนฝั่ง โซ่ที่ผูกไว้เย็นเยียบจนชาไปถึงกระดูก ฉันพยายามเปิดหีบ แต่ฝามันล็อกแน่นหนา ไม่ต้องเปิดมันหรอกหนู ป้าตะโกนมาจากบนบ้าน ปล่อยมันไปเถอะ แต่ฉันไม่ฟัง ฉันคว้าขวานที่วางอยู่ใกล้ๆ ฟาดลงไปที่ตัวล็อกอย่างแรง จนมันพังออก ฉันค่อยๆ เปิดฝาหีบออกอย่างช้าๆ หัวใจเต้นรัว ข้างในหีบไม่ใช่ทองคำ ไม่ใช่เครื่องเพชร ไม่ใช่สมบัติล้ำค่าอย่างที่คิด แต่เป็นกองกระดูก กระดูกมนุษย์กองพะเนิน และที่น่ากลัวที่สุด คือกระดูกทุกชิ้นมีรอยกัด แทะ เล็ม ราวกับถูกสัตว์ร้ายกิน ฉันกรีดร้องสุดเสียง วิ่งกลับขึ้นบ้านด้วยความหวาดกลัว ป้าเข้ามาโอบกอดฉันแน่น ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่กล้าเข้าใกล้แม่น้ำอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้ำไหล ฉันก็ยังคงเห็นภาพของหีบผีสิง และกองกระดูกที่ถูกกัดแทะเหล่านั้น